ฝากกดติดตามพวกเราทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
พอดีมีเพื่อนเป็นคนชาวต่างชาติอะค่ะเขาอยากจะเข้ามาเปิดบริษัทในประเทศไทยอะค่ะตัวนี้มันมีความยุ่งยากหรือเขาสามารถที่จะมาเปิดได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่มีความยุ่งยากเลยนะคะ ก็คือสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเราก็ใช้เอกสารนะคะ แค่ตัวพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็หุ้นที่เขามาลงได้นะคะ ก็คือต้องไม่เกิน 50% ของหุ้นทั้งหมดนะคะ ก็คือสำหรับหุ้นส่วนที่เหลือเราก็หาเพื่อนคนไทยนะคะ มาร่วมกันในการเปิดบริษัทค่ะ
อย่างเราจะต้องใช้เอกสารจากธนาคารอะไรยังไงอะคะ
ตอนนี้ก็จะต่างจากบริษัทที่คนไทยถือหุ้นทั้งหมดนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าตอนที่เราจะไปแจ้งจดกับกรมพัฒน์เนี่ยค่ะ คนไทยเนี่ยจะต้องไปขอ statement กับธนาคารนะคะ เพื่อแสดงยอดเงินคงเหลือให้เท่ากับหรือว่ามากกว่าจำนวนเงินที่คนต่างชาติมาลงทุนค่ะ
หากเปิดจัดตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วอะค่ะเพื่อนชาวต่างชาติที่เปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้เขาเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทในการบริหารกิจการร่วมกับเราเราสามารถที่จะแต่งตั้งเขาเป็นกรรมการได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเป็นกรรมการเข้ามาบริหารในบริษัทได้เลยนะคะ โดยอำนาจการบริหารเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถกำหนดได้เลยนะคะ ณ วันที่เราจดแจ้งกับกรมพัฒน์ค่ะว่าอาจจะให้ชาวต่างชาติมีอำนาจในการอนุมัติคนเดียวหรือว่าอยากจะให้คนไทยร่วมลงนามด้วย ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดชาวต่างชาติเขาอยากได้ work permit ในการที่ได้รับการอนุญาตในการทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องอะค่ะพื้นฐานเบื้องต้นเลยที่เราจะต้องจัดเตรียมสำหรับบริษัทเนี่ยค่ะจะต้องมีขั้นตอนแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ work permit ด้วยนะคะ ทุนจดทะเบียนของบริษัทนี่ค่ะ ก็คือว่าต้องมากกว่า 2 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ต้องมีคนไทยอะค่ะ ที่ทำงานอยู่ในบริษัทเกินกว่า 4 คนขึ้นไปนะคะ ต่อการขอ work permit ชาวต่างชาติ 1 คนค่ะ
หากใครมีข้อสงสัยยังไงในการที่คนต่างชาติจะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราหรือว่าอยากเปิดจัดตั้งบริษัทนะคะก็สอบถามเราได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ